ที่สามแห่งการเล่นสายฟรีในเซิร์ฟห้าหกหนึ่ง จะโหดจะสุดจะมันจะเช็ดเท่ขนาดไหน ไปดูกันก็สวัสดีครับผมขอต้อนรับเข้าสู่ช่องเต๋าเชนะครับทุกคนนะ วันนี้เราก็อยู่กันที่ซีรีส์ตำราสายฟรีบทที่สามนะครับผมก่อนอื่นจะไปรับชมคลิปต่อทุกคนนะ ผมได้ลง ไอ ดี เป็นจำนวนมากในเว็บผมวันนี้นะครับผมแล้วมี ไอ ดี Server ห้าห้า เยอะมากนะทุกคนนะ ก็สามารถไปจับไปจองกันได้ในเว็บผมนะครับผม แล้วก็สำหรับใครที่กำลังมองหา เว็บซื้อขายรหัสเกม One Punch Man The Strongest เว็บสุ่มรหัสเกม One Punch Man The Strongest ก็ขอฝากเว็บผมในอ้อมใจของทุกๆคนกันด้วยนะครับผมไปดูกันเลยไป
สำหรับใครที่กำลังมองหาเว็บซื้อขายรหัสเกม One Punch Man The Strongest เว็บสุ่มรหัสเกม One Punch Man The Strongest หรือจะเป็นเกม อาร์ วี หรือเกม Roblox ทุกคนก็สามารถมาดูกันที่เว็บ ที ซี เอส Shop ของผมได้เลยครับผมใครยังไม่มีสมาชิกก็สามารถกดสมัครสมาชิกได้ครับผมและกรอกเป็นชื่อผู้ใช้ครับผมแล้วก็รหัสนะทุกคนนะสำหรับใครที่กรอกสมัครเสร็จแล้วผมกดที่เข้าสู่ระบบครับผมแล้วก็นำชื่อผู้ใช้กับ password มากรอกครับผมแล้วกดเข้าสู่ระบบได้เลยทุกคนอ่านคำเตือนทุกคนกล่องสุ่มเว็บผมมันมีเกลือนะครับผมผมมาบอกนะเออก่อนสุ่มควรเข้าวัดไหว้พระก่อนนะครับผมซึ่งตอนนี้ของที่ผมลงในเว็บก็มีกล่องสุ่มนะผมแล้วก็มี ไอ ดี ดองตั๋วเซิร์ฟเวอร์ล่าสุดนะทุกคนซึ่งจะมีของมาเติมเรื่อยๆนะครับผมต้องรอก่อนนะทุกคนเว็บเพิ่งทำเสร็จครับผมอันนี้ก็เป็นกล่องสุ่มนะทุกคนมีสองระดับนะตอนนี้เป็นกล่องสุ่มระดับโกกับกล่องสุ่มระดับแพลตินัมนะทุกคนกล่องสุ่มระดับโกราคาเริ่มต้นสิบบาทนะผมสิบบาทเท่านั้นทุกคนของเราในกล่องก็มีดังนี้ทุกคนไปสามารถไปดูกันได้ผมใครไม่ทันกด pause หยุดได้ผมส่วนของเราระดับแพลตินัมครับทุกคนยี่สิบห้าบาททุกคนของมันก็เวอร์ต่างกันนะครับผมมีทั้งหมดของเราแบบรวมๆแพงมากทุกคนนะเป็นการสุ่มนะครับผมผมบอกเลยและอันนี้คือ ไอ ดี ดองตั๋วเซิร์ฟเวอร์ล่าสุดนะทุกคนคือ ไอ ดี สิบห้าบาทนะสามารถไปเปิดได้เกมวงเกวินราคาแปดร้อย เก้าร้อยขายกันได้ทุกคนในคุ้มมากๆนะครับผมและสำหรับใครอยากได้โค้ดฟรีก็กดที่ช่องทางการติดต่อผมมันจะเด้งมาที่ Facebook ผมนะเออทักมาขอโค้ดก็ได้ผมจำกัดหนึ่งบัญชีต่อหนึ่งโค้ดนะผมสำหรับท่านได้โค้ดแล้วก็กดที่เติมเงินนะผมแล้วกดที่กรอกโค้ดนะทุกคนก็ควรสุ่มอย่างระมัดระวังนะครับผมไปแล้ว
โอเคครับผมก็เป็นประมาณนี้ทุกคนนะสำหรับเว็บผมนะก็ขอฝากทุกคนในอ้อมอกอ้อมใจด้วยนะครับผมมา ตำราสายฟรีบทที่สามวันนี้เขากล่าวไว้ว่าเราต้องซื้อพลังงานถึงสองร้อยห้าสิบนะทุกคนนะคือซื้อหนึ่งร้อยห้าสิบไปสองครั้งนะครับผมส่วนกระป๋องม่วงเราจะซื้อแค่อันเดียวพอนะทุกคนนะแล้วก็ตรงแพ็ค โซนรางวัลทุกคนมันจะมีรีแพ็คสุดสัปดาห์กลับมาผมเป็นแพ็ครายสัปดาห์ทุกคนนะเราก็อัดไปแค่สามแพ็คนะทุกคนนะแล้วหลังจากนี้เราก็จะดองเพชรไว้ซื้อแต่ ตั๋วดำโดยเฉพาะนะผมเพราะตั๋วดำจะอยู่อีกประมาณกี่วันไอ้กี่วันเดี๋ยวผมไปดูก่อนนะตั๋วดำจะอยู่อีกประมาณห้าวันครับผมก็ขอให้ทุกคนดองให้ทันกันนะเพราะว่าตอนช่วงเซิร์ฟเปิดใหม่ๆมันจะแจกเพชรค่อนข้างเยอะนะผมผมว่าน่าจะดองทันกันแน่นอนนะทุกคนนะ แล้วก็วงล้อผม ของฟรีแต่พลังงานอย่างเดียวนะคนนะเอาพลังงานจนถึงเวลหกสิบเท่านั้นนะครับผมพลังงานนะทุกคนนะส่วนตอนนี้ครับผมในกิลด์ผมนะก็ใครมีรูปสองรูปนี้ก็สามารถส่งให้ผมได้นะทุกคนนะผมขาดอย่างละรูปนะครับผมแล้วก็ไอ้รูปมุ้งเมงผมก็ขาดอย่างละรูปนะผมก็สามารถส่งให้กันได้นะครับผมเพื่อจะ
趣味で
เป็นการ เขาเรียกว่าอะไรวะเป็นการทำให้ผมได้อัพพลังเพิ่มขึ้นนะทุกคนนะขอบคุณทุกคนเลยนะผมขอบคุณล่วงหน้าทุกคนนะมาทุกคนเข้าสู่ไฮไลท์หลักของเราตอนนี้เราก็จบที่เวลสามสิบแปดนะทุกคนนะวันนี้ต้องเวลสามสิบแปดนะสำหรับสายฟรีนะทุกคนนะเดี๋ยวผมพาไปดูโบนัสการเติมเงิน ไอ ดี นี้ก่อน ไอ ดี นี้เป็น ไอ ดี สายฟรี ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะผมเป็นโบนัสการเติมเงินเป็นศูนย์นะทุกคนนะแล้ววันนี้เราก็ยังไม่มี เอส เอส อาร์ เฉพาะครับผม เอส เอส อาร์ จำกัดเราก็ยังไม่มีทุกคนมาเราจะมาหาสุ่มหาแม่งกันทุกคน ไป กดแม่ผมโอ้โหขอเป็นสายพลังนะด้วยความยินดีโอ้โห
喜んで。
โอ้ยอยากได้สายพลังอะทุกคนคือตอนนี้สายพลังในทีมผมมันไม่มีเลยครับผมปีศาจแห่งวิญญาณโอเค เอาแล้วทุกคนเอาแล้วผม
俺は外からここに来たんだ。
ตัวนี้มาผมบอกเลยนะคอมบุมาเนี่ยผมบอกเลยพลังทีมผมอาจจะอัพขึ้นไปเยอะมากกว่านี้นะผมเดี๋ยวรอดูทุกคนว่าจะแตะถึงหกหมื่นได้ป่ะครับผม บึ๊บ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 โอ้โห ทุกคนเอ้ย เอาผมขอซื้อแพ็คนี้หน่อยนะครับทุกคนนะ อันนี้ซื้อก็ได้ไม่ซื้อก็ได้นะแต่ผมขอซื้อหนึ่งแพ็คนะผมเพื่อผมจะสุ่มให้มันครบสองโลทุกคนนะ สำหรับ ตั๋วแดงนะผมนะขอลุ้นตั๋วม่วงก่อนตั๋วม่วงตั๋วม่วงตั๋วม่วงตั๋วตั๋วม่วงครับผม วันนี้ผมวันที่สามโอ้คุณนึกว่าสีทองเดี๋ยวฉันแสดงพลังให้แกดูพลังที่แท้จริงโอ้
獣王はいかなる相手でも決し。
บีสคิง มาครับทุกคนตั๋วแดงผมโลแรก โลแรกเขาบอกให้กดข้ามน้องๆบอกให้กดข้ามแล้วสีทองมันจะออกอือหืออือหืออือหือโอ้โหน้องๆ น้องๆแปดโลแล้วนะน่านฟ้าโอ้กูขอสายพลังมึงก็มาจัง
ヒーローとやらを殲滅すれば地上。
เฮ้ยน้องๆ มันแปดโลนะครับผมพี่เพิ่งได้ เอส เอส อาร์ แค่ตัวเดียวนะแปดโล โลที่เก้า เฮ้ยมันจะเกลือขนาดนั้นเลยเหรอโลที่เก้ากดข้ามดิ ไอ้สุดกดข้ามเขาเองเนี่ย เฮ้ย โอ้ทุกคน ทุกคนผมถามจริง โอ้ GM มึงทำกับกูเกิน ทุกคนผมถามจริง โอ้โห ผมขอเอา ไมโกะพัดมาออกจากทีมนะครับผมโอ้ทุกคนแล้ววันนี้คืนค่าฟรีหนึ่งครั้งนะทุกคนนะขอเวลสี่สิบนะผม ก็ขออนุญาตคืนค่าไมโกะพัสมาและปั้นคอมบุ
俺は外からここに来たんだ。
infinity แบบจัดเต็มระบบนะครับ
俺は外からここに来たんだ。
โอ้ทุกคนเนี่ย กูถามจริง
俺は外からここに来たんだ。
มึงโกรธมึงเกลียดอะไรกูปะวะ GM ไอเชี่ยโลเก้า เอส เอส อาร์ ยังไม่ออกอ่ะทุกคนโอ้โห โอ้สายฟรีทุกคนโปรเจกต์นี้ ถ้าทุกคนอยากให้ผมอยู่สามสิบวันอ่ะ ผมเปลี่ยนซีรีส์เป็นสายเกลือได้ไหมเนี่ยทุกคนเอ้ย เฮ้ยคือมันเกลือจริง เกลือจริงเกลือจังเลย โอ้โหเกลือวันนี้ไม่มีอีกแล้ว โอ้โห ผมผมหมดคำจะพูดเลยว่ะทุกคน หมดคำจะพูดจริง โอ้
俺は
โอ้ทุกคนไม่ไม่มีอะไรจะพูดอะ
外からここに来たんだ。
จากใจเลย โอ้โห โอ้ โอ้หมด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 เลยอะ หมดความหวังน้ำน้ำตาลินอะทุกคน ข้าวปลาไม่ได้กินอะโอ้ย โอ้ ท้ออะไอ้เชี่ย ทุกคน เปลี่ยนชื่อซีรีส์เป็นสายเกลือได้ไหมครับผม ท้อจริงดูดิ อัพไปทุกคนถึงหกหมื่นหรือเปล่าวันนี้นะ อาจจะอยากให้ถึงหกหมื่นไปก่อนนะผม แล้วก็กระป๋องม่วงนะทุกคนนะเราจะดองไว้ฟาร์มตอนเวลสี่สิบนะครับผมสำหรับกระป๋องม่วงนะทุกคนนะ โอเคเราอัพมาถึงหกหมื่นแล้วผมวันนี้นะ เราก็จะฟาร์มไปถึงเวลสี่สิบนะครับผมตอนเวลสี่สิบนะเราจะไปลงกระป๋องม่วงกันนะทุกคนนะคือตอนนี้ก็คือดองไว้อย่างเดียวนะผมไม่ต้องรีบใช้นะคนนะสำหรับกระป๋องม่วงนะผม
俺は埼玉先生ほど優れた人間を見たことがありません。
โอ้ แต่คือผมท้อว่ะ ผมท้อใจว่ะ โอ้ย ทุกคนดูเอาผมโคตรท้ออ่ะทุกคนวันเนี้ย วันที่สามแล้วอ่ะทุกคน เอส เอส อาร์ แม่งยังไม่มาครับผม ตัวที่สองอ่ะยังไม่มาทุกคนอย่าว่าแต่ตัวที่สามเลยผม ตัวที่สองแม่งยังไม่มาโอ้
性能テストでもある。
แม่งซีรีส์สายเกลือ the the series จริงๆว่ะโอ้โห ก็อัพประมาณนี้ทุกคนนะพลังผมก็จะอยู่ที่อันดับพลังหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าผมเพราะว่าเกลือสัสๆนะทุกคนนะเกลือสัสๆจริงๆพลังอยู่ที่หกหมื่นนะผม พลังที่หนึ่งร้อยแปดสิบสามผมตัวละครสุดเก่งอยู่ที่สี่ร้อยห้าสิบสองผมส่วนกิวอยู่ที่หกนะทุกคนนะเดี๋ยวผมจะคัดกิวใน stream ของผมนะใครอยากมา stream ผมก็เวลาสองทุ่มนะผมในช่องของผมนะ จะจัดการ stream ให้นะครับทุกคนนะ สำหรับวันนี้ก็ไม่มีอะไรนะทุกคนนะก็คือโคตรจะเกลือโคตรจะโอ้ไม่รู้จะพูดยังไงวะทุกคน ก็สำหรับใครชอบกินอยู่ก็ฝากกดไลค์กด subscribe ช่องเต๋าเชกันด้วยนะครับผม ใครเกลือหรืออะไรก็สามารถคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะทุกคนนะอ่ะก่อนไปก่อนไป ก่อนไปก่อนไปผมขอไล่ตีพวกนี้หน่อยเนี่ยอยากออกคลิปครับผมจัดไปดิมาม่าสิบห่อเอ้ยโอ้โหไม่ของไม่ตีคนฟังเนี่ยมาม่าสิบห่อออกคลิปไปแล้วดิ ไหนดูดิเต๋าเชใส่คอมบู infinity เข้ามาแล้วจะไหวหรือเปล่าโอ้โห
形状記憶玉金。
ดูคนอื่นเขาดิทุกคนคนอื่นเขามีตัวนู้นตัวนี้ดูเอสนาเขาดิมีสามตัว ผมมีสองตัวทุกคนและอีกตัวหนึ่งเป็นตัวแจกเนี่ยประเด็นอะโอ้โห เกลือไป ทุกคนขอสูตรดิไอสูตรกดข้ามมากดทำไปแล้วนะสองรอบนะแต่ไม่ได้ผลนะ โอ้มีสูตรไหนอีกเนี่ยทุกคน สูตรเตี๋ยวเสียวตูดแล้วตอนเนี้ยแม่งมาม่าสิบหกกูโดนไม่สู้ใครไม่ได้ทุกคนนะเนี่ยสวัสดีครับพี่สาว เอฟ ซี อยากโดนเต่าเชตบจัดไปดีนะจ้า
โอ้โหแล้วนาจามีโกเกสึเออ อย่างนี้ก็หมดทีมดิครับเอ้ยยังอยู่ยังอยู่เว้ยยังอยู่ยังอยู่เอาเอาได้เล่นได้เล่นทุกคน อืมดูดิ ทีมเราที่พลัง เอส อาร์ นะทุกคน ไม่ใช่พลัง เอส เอส อาร์ นะ นี่ครับโบ Infinity ครับผม เอาว่ะเอาว่ะได้เล่นทุกคนได้เล่น ได้เล่นนะผมวิ่งโกเกสึเหมือนเขาปั้นใส่แทงเลยว่ะ อึดจริงดูดิเหมือนเขาปั้นใส่แทงเลยเราตีธรรมดาครับผมแล้วก็หน้ากากกวาดโอ้โหโดนโอ้โหเรียบร้อยผมตัวแบกทีมเรา เรียบร้อยผมหน้ากากหวานเขาตีธรรมดามาใส่ใต้ดินแล้วครับผม แล้วก็จีนอตตีธรรมดาผมแล้วเจนอตผัดกันตีธรรมดาไปทุกคนนะ เข้าสู่ turn ที่สองครับผมโกเคซี่มัด อี เอ็ม สองจุดห้าบึ้มเหลือ จี โฟร์ จี โฟร์ จี ไฟว์ กับเจนอตผมซัดขึ้นไปบ้างดิ จี โฟร์ จี โฟร์ จี ไฟว์ เป็นไง จี โฟร์ ผมหนึ่งห้าปะล่ะ จี โฟร์ หนึ่งห้านะ ดูทรง ดูทรงอ่ะเชื่อมาทุกคน จี โฟร์ หนึ่งห้าไหวน่ะ อ่าทำไปเล่นทำไปเล่น จี โฟร์ หนึ่งห้าทุกคนดู เอา เอาวะเอาวะทุกคน เฮ้ย จี โฟร์ หนึ่งห้าว่ะ จี โฟร์ จี โฟร์ จี ไฟว์ ผมเอาวะ เอาวะ ไหวปะวะ อ่าเอา จี โฟร์ ไหวปะวะทุกคน เรียบร้อย จี โฟร์ กู จี โฟร์ จี โฟร์ จี ไฟว์ ครับผมเหมือนจะไหวทุกคนแต่ก็ไม่ไหวครับผม Justice Get มาในวันนี้บึ้มเรียบร้อย เรียบร้อยได้สวนที่ผมเจน้อยผมได้สวนอยู่อ้าวเอาวะ เรียบร้อยนาจ๋าผมเรียบร้อย จี โฟร์ จี โฟร์ จี ไฟว์ ก็แบกไม่ไหวนะครับผม โอเค หนุ่มไงตบผมหน่อยครับพี่จัดไปครับผม โอ้โหดูดิทุกคนอะตอมิกมีท่านไหน แล้วผมจะเอาอะไรไปสู้อ่ะเขาทุกคนดูดิโอ้โหแล้ว combo ด้วยเนี่ยดูดิ combo กระดูกแตกแล้วก็อะตอมิกคิดซ้ำปิดเกมอย่างเงี้ย
ゴーストタウンの化け物。
combo infinity เฮ้ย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 โอ้โห
いい響きじゃんか。
แรงสัตว์ บอกเลยว่าแรงสัตว์ทุกคน โอ้โหโอ้โหไล่ตีครับผมแล้วก็ ตีกันไปธรรมดาสี่พันทุกคนโอ้จิงโจ้จิงโจ้เอาวะเฮียเรียบร้อยผมบอกเลยติดกระดูกแตกนี้ทุกคนเรียบร้อยก็เรียบร้อยผมไม่เหลือขี้อ๋อโห จี โฟร์ จี โฟร์ จี ไฟ ยังยืนได้ไหวอยู่ไม่น่าจะไหวทุกคนนะเชิญนี้น่าจะล่วงหมดครับผมโอ้โห อย่าสู้ใครเขาไม่ได้จริงว่ะ อีกสักสองคนแล้วกันนะสองคนแล้วกันนะซูเปอร์แคทครับผมวันนี้คนจบไปเท่าไหร่สามสิบแปดครับผมวันนี้สามสิบแปดนะน้องอ่ะ เดี๋ยวตอบซูเปอร์แคทก่อนสามสิบแปดครับ สามสิบแปดโอเค มาอีกสักคนนะเอาเป็นโนวาแล้วกันโนวาโอ้ยโนวาไม่ท้าตีท้าต่อยวะ โนวาไม่ท้าตีท้าต่อยวะ ไอโชสปีดแล้วกันทุกคนไอโชสปีดนะขอเข้ากิว ซี เอฟ โอ้โหตอนนี้กิวยังไม่มีเลยว่ะเอ้ยอันนี้ใครเนี่ยอยากโดน จี โฟ ต่อเช ฟาดกระบาลจัดให้หน่อยครับพี่จัดดิจัดดีเดี๋ยวจัดให้เดี๋ยวจัดให้จัดให้ดีคนสุดท้ายนะทุกคนนะ จัดให้โอ้โหแล้วมันใส่ตัวไก่ด้วย มันหยามรสจัด
มันหยาบเราจัดโอ้โห
組織によって作られた威信なり。
เอ้ย จี โฟร์ จี โฟร์ จี ไฟ เยสไอไลท์ตะแนวตะแนว โอ้ทุกคน ผมบอกเลยนะ จี โฟร์ จี โฟร์ จี ไฟ ผมต้องแบกว่ะตาเนี้ย จากใจว่ะ จากใจว่ะ จี โฟร์ จี โฟร์ จี ไฟ ผมต้องแบกอ่ะทุกคน จัดซีแคสเรียบร้อยว่าเรียบร้อย ว่าเรียบร้อยเอี้ย โอ้ยทุกคนเอ้ย เจ็บแค้นทุกคนถ้าเกิดว่าชอบคลิปนี้ผมก็ฝากกดไลค์กด subscribe อีกรอบนึงนะครับผมแต่วันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนครับผมสวัสดีครับ